โครงการดีเด่น โครงการยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ประสบการณ์ที่เด็กได้รับในช่วงปฐมวัย เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อพัฒนาการของสมองในระยะยาว แม้ว่าพันธุกรรมจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของพัฒนาการ แต่ประสบการณ์กลับเป็นสิ่งที่ช่วยให้เซลล์ประสาทในสมองส่วนต่างๆ ผสานเข้าด้วยกัน ซึ่งนำไปสู่พัฒนาการด้านอารมณ์ ภาษา การเคลื่อนไหว การมองเห็น และความจำ หากสมองส่วนใดส่วนหนึ่งได้รับการกระตุ้นมากเป็นพิเศษ เซลล์ประสาทในส่วนนั้นๆ ก็จะประสานกันและเชื่อมโยงกับสมองส่วนอื่นๆ ได้ดีขึ้น แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจและค่านิยมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่าน ต่างมีความจำเป็นต้องออกไปทำงานนอกบ้านมากขึ้น ซึ่งส่งผลให้ไม่มีเวลาในการอบรมเลี้ยงดูบุตรหลาน จึงจำเป็นต้องหาผู้ที่จะมาดูแลบุตรหลานแทนตนเอง ประกอบกับผู้ปกครองขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กในช่วงปฐมวัย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเข้ามามีบทบาทในการดูแลและพัฒนาเด็กปฐมวัยมากขึ้น องค์การบริหารส่วนตำบลศีรษะจระเข้ใหญ่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ และได้ให้การสนับสนุนประสบการณ์และพัฒนาการเด็กปฐมวัย ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการที่จะเตรียมความพร้อมเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคต จึงได้จัดทำโครงการยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดด้านที่ 2 ในเรื่องของการพัฒนาระบบสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการสมวัยทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านสติปัญญา ด้านสังคม และด้านอารมณ์ และเพื่อให้ผู้ปกครองมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อที่เหมาะสมสำหรับพัฒนาการของเด็กในช่วงปฐมวัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม. รวมทั้งสิ้น 85 คน และได้รับเกียรติจากคุณณัฐฉัตร นาวะเพ็งกุล นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชำนาญการ อำเภอบางเสาธง มาเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ โครงการนี้จัดขึ้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านเอื้ออาทรสุวรรณภูมิ 1 วัดศรีวารีน้อย โดยมีการออกแบบการพัฒนาศักยภาพศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ ด้วยนวัตกรรมและสื่อการเรียนรู้สำหรับพัฒนาการที่สมวัยทั้ง 4 ด้าน การเรียนรู้สำหรับพัฒนาการทางด้านร่างกาย จะช่วยพัฒนาให้เด็กมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไว มีสมาธิที่ดี การเรียนรู้สำหรับพัฒนาการทางด้านสติปัญญา จะช่วยให้เด็กรู้จักกระบวนการคิด กระบวนการเรียนรู้ มีทักษะการแก้ปัญหา มีสติปัญญาที่ดี การเรียนรู้สำหรับพัฒนาการทางด้านสังคม ช่วยให้เด็กเรียนรู้แนวทางปฏิบัติตัวในสังคมที่ถูกต้อง ปรับตัวให้เป็นที่ยอมรับ และอยู่ร่วมสังคมกับบุคคลอื่นได้ การเรียนรู้สำหรับพัฒนาการทางด้านอารมณ์ ช่วยให้เด็กสามารถแสดงออกทางอารมณ์ที่เหมาะสม รู้จักควบคุมอารมณ์ และมีการปรับตัวที่ถูกต้อง
ก็เลยอยากทราบว่าผู้ปกครองได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสื่อที่เหมาะสมกับช่วงวัยและก็พัฒนาการของเด็กมากน้อยแค่ไหนกับที่เราได้จัดกิจกรรมขึ้นนะคะ
ค่ะก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะว่าสื่อแต่ละชนิดอะค่ะควรใช้กับเด็กวัยไหนและสื่อแต่ละตัวค่ะมันก็จะมีความยากและความง่าย ค่ะการที่ว่าได้รับการอบรมอะค่ะทำให้เรารู้ถึงประโยชน์และเข้าใจมากขึ้นนะคะ
อยากให้มีเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ดูวันนั้นแล้วเด็กๆมีความสุขแล้วก็พัฒนาการดีมาก ถึงจะเป็นศูนย์เล็กๆ แต่ว่า ไม่กี่เดือนเด็กสามารถ เอากลับนำไปใช้ที่บ้าน โดยที่ว่าคาดไม่ถึงเขาก็เปลี่ยนเยอะแล้วก็เรียบร้อยขึ้นเยอะ เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็อยากให้มี เรื่อยๆทุกปีค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะขอบคุณค่ะ
การพัฒนาเด็กที่ดีคือการให้ความรัก ความอบอุ่น และให้โอกาส เด็กเป็นทรัพยากรที่มีค่า และเป็นกำลังสำคัญของชาติ ดังนั้น การยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก จึงก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับเด็กปฐมวัย ให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมตามช่วงวัย และสามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพ และจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคต อีกทั้งเด็ก เยาวชน และผู้ใหญ่ที่ได้รับโอกาสการพัฒนาอย่างรอบด้านในช่วงปฐมวัย จะมีสุขภาพดี มีความสามารถในการเรียนรู้ สามารถทำงานได้เก่ง และเป็นพลเมืองที่ดี ที่จะนำสู่ความสำเร็จในอนาคตที่ท้าทายในศตวรรษที่ 21 ต่อไป